สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นเมนูประจำช่องอีกแล้วค่ะพี่น้อง จะพามาทำโครงไก่ทอดกระเทียมพริกไทยนะคะ ที่จริงนะเย้าอยากกินปิ้งไก่นะคะ ปิ้งโครงไก่ค่ะพี่น้อง เสียบไม้ปิ้งแดงๆ คือสมัยอยู่บ้านนะคะพี่น้อง กินกับข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ แต่ที่นี่มันบ่สามารถย่างเตาถ่านได้ค่ะพี่น้องนะคะ เย้าก็เลยเลือกที่จะมาทอดนะคะพี่น้องนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันค่ะนะคะ เย้าก็ทอดดู๋ล่ะค่ะพี่น้อง แต่ว่าอยากทอดให้เบิ่งอีก เพราะว่าบางเทื่อก็จำสูตรบ่ได้ ใส่มั่วค่ะ บ่ฮู้ว่ายามอันใดสิแซ่บบ่แซ่บนะคะ วันนี้จะเน้นกระเทียมพริกไทยรากผักชีค่ะ อันนี้โครงไก่ค่ะ ล้างทำความสะอาดแล้ว สับเป็นชิ้นใหญ่ๆเลยเด้อพี่น้อง จั่งซี้เลยค่ะนะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะ ที่เด็ดนะคะ กระเทียมพริกไทยรากผักชี ฮอยสากลง ฮอยครกลง ยังเห็นอยู่เลยค่ะพี่น้องนะคะ ตำแบบหยาบๆเลยค่ะ บ่ได้ตำแบบละเอียดปานใดค่ะ เพราะว่าเย้าตั้งใจจะเอากากกระเทียมนี่ค่ะพี่น้อง ทอดเหลืองๆโรยอีกรอบนึงนะคะ ถ้าเบิ่งว่ามันสิเป็นคือจั่งว่าบ่นะคะพี่น้อง มาค่ะ เดี๋ยวเราลงมือผสมกันเลย หมักกันเลยค่ะ อึ๊บ โอ๊ย ครกก็หนักนะคะพี่น้อง แป๊บนึงค่ะ เอาละค่ะ ก่อนอื่นค่ะพี่น้อง ใส่น้ำมันหอยลงไปนะคะ กะเอาเด้อค่ะ มากน้อยแล้วแต่เราชอบค่ะ แต่ว่าส่วนมากน้ำมันหอยเย้าสิบ่ใส่หลาย แล้วก็ซอสปรุงรสฝาเขียวอย่างนี้เย้าก็จะไม่ใส่เยอะ เพราะว่ามันจะเฮ็ดให้ไก่เย้าดำนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาวนิดนึงค่ะ ตามด้วยซอสปรุงรสฝาเขียวนิดนึง เพิ่มความหอมค่ะ ตามด้วยน้ำตาลนิดนึงค่ะ แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ หรือรสดีอะไรก็ได้ค่ะ ใส่ลงไป แล้วก็ชูรส ใส่หลายแซ่บหลาย อันนี้ค่ะ นะคะ แล้วก็แป้งทอดกรอบ ยี่ห้อใดก็ได้ถ้าชอบค่ะพี่น้อง แต่ของพวกเจ้าใส่โกกินะคะ ยี่ห้อประจำนี่แหละค่ะพี่น้องนะคะ หลังจากนั้นค่ะ อึ๊บ ขออนุญาตค่ะพี่น้อง อุ้ย ครกจะแม่นหนักค่ะ กระเทียมพริกไทยรากผักชีใส่ลงไป มื้อนี้เฮ็ดกินเองค่ะ แล้วก็ใส่พริกไทยหลายเติบอยู่ อึ๊บ อย่างนี้ค่ะ หลังจากนั้นค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน เอาละค่ะ คลุกให้เข้ากันเลยค่ะ หอมฮวนๆ พี่น้อง ขนาดบ่ทันได้ทอดเลยค่ะ นะคะ เป็นเมนูที่เยาโปรดมักนะคะ มักหลายโครงไก่เนี่ย บ่ว่าสินึ่งสิทอดสิผัด มัก เพราะว่าเยาว่ามันกรุบๆ มันบ่มีแต่เนื้อนะคะ กินแต่เนื้อเยาก็บ่ค่อยมักแบบว่าเนื้อไก่อย่างสะโพกไก่ อกไก่ หรืออิหยังซั้น เยาว่ามันเนื้อเยอะเกินไป บ่แซ่บนะคะ อันนี้ก็คือมักไผมักมันค่ะ นะคะ หลังจากนั้นค่ะ หมักทิ้งไว้ 30 นาทีค่ะ แต่ผู้ใดมีเตาถ่านเด้อค่ะ หมักจั่งซี้เสียบไม้ปิ้งเลยเด้อค่ะพี่น้อง รับรองว่าหอมแซ่บค่ะนะคะ หลังจากนั้นเยาถิ่มไว้ 30 นาที เดี๋ยวจะพามาทอดอีกรอบนึงค่ะ ค่ะพี่น้อง หลังจากหมักโครงไก่ไว้ 30 นาทีค่ะ เราจะเอามาทอดในไฟกลางๆ ค่ะพี่น้องนะคะ โครงไก่ของเยาค่ะพี่น้อง ทอดในน้ำมันที่บ่หลายนะคะ เพราะว่ากระทะมันแบนค่ะ เยาก็เลยสิทอดเทื่อละสองสามชิ้นไปก่อนค่ะพี่น้อง เพื่อให้ความร้อนแล้วก็ความเหลืองทั่วถึงนะคะ ถ้าเราทอดหมดทีเดียวค่ะ น้ำมันมันหน่อยเกินไปค่ะพี่น้องนะคะ ทอดประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ทอดไฟกลางๆ ให้เหลืองทั้งสองด้านค่ะพี่น้องนะคะ เอามากินกับตำบักหุ่งหรือว่าข้าวเหนียวฮ้อนๆ ค่ะพี่น้อง สุดยอดแล้วค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เยาสิบอกเลยว่าสำหรับเยานี่แซ่บกว่าตัวไก่เลยค่ะนะคะ นี่ค่ะ เมนูนี้หมักดีๆ ค่ะพี่น้อง นี่ยังหอมฮวนๆ ขึ้นมานะคะ ส่วนกากกระเทียมที่เหลือที่อยู่ในกะละมังที่มันแบบว่าบ่ได้ติดมาในตัวไก่ค่ะ เยาจะเอามาทอดเหลืองๆ แล้วโรยลงไปค่ะพี่น้อง แซ่บกรอบนะคะ นี่เลยค่ะ คือโครงไก่ทอดกระเทียมพริกไทยของเยาวันนี้จัดหนักจัดเต็มเครื่องสามเกลอนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ ต้องรอให้ไก่มันเหลืองจักคราวหนึ่งก่อนนะคะพี่น้อง ค่อยกลับ ค่อยปิ้น ค่อยพลิก เพราะว่าให้เฮากลับเลยพลิกเลยค่ะพี่น้อง แป้งหรือว่ากระเทียมอิหยังที่มันติดอยู่ในตัวไก่มันจะหลุดนะคะพี่น้อง รอให้มันสุกสักนิดนึงค่ะ ต้องทอดใจเย็นแน่นะคะพี่น้อง เพราะว่ากระทะมันน้อย แล้วก็เยาก็ใส่น้ำมันน้อย เพราะว่าถ้าใส่หลายท่วมนี่มันก็สิประมาณขวดหนึ่งนะคะ เกรงใจเจ้านายค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาลองกลับกันดูนี่ค่ะพี่น้อง อุ้ย เหลืองสวย น่ากิน หอมฮวนๆ ค่ะ อันนี้ส่วนก้นเด้อค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ทอดไฟกลางๆ ไปเรื่อยๆ ค่ะพี่น้องนะคะ ถ้าเฮารอให้กระเทียมมันติด หรือว่าให้มันสุกเหลืองจักหน่อยหนึ่งนี่ค่ะ กระเทียมมันก็จะเกาะในตัวไก่ จะบ่โลนปานใดค่ะพี่น้อง บ่แม่นว่าบ่โลนเลยค่ะ โลนค่ะ แต่ว่าจะบ่โลนคือเฮาแบบเอาลงไปกวนๆ แล้วกลับไปกลับมาจั่งซั้น คือมันจะออกเลยค่ะพี่น้องนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเยาขออนุญาตทอดไปเรื่อยๆ นะคะ ให้เหลืองทั้งสองด้าน แล้วก็ให้สุกทั้งเบิดค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิจัดใส่ถาดใส่กะละมังให้เบิ่งจ้า ล่ะค่ะพี่น้อง เมนูมื้อนี้ค่ะ โครงไก่ทอดกระเทียมพริกไทยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ทอดหอมๆ ค่ะพี่น้องนะคะ โรยด้วยกระเทียมค่ะพี่น้อง ที่เยาหมักไปกับโครงไก่กรอบๆ ค่ะ แซ่บค่ะพี่น้อง เยาชิมไปชิ้นหนึ่งค่ะ รสชาติกำลังนัว กำลังพอดี กินกับข้าวเหนียวแซ่บๆ ค่ะพี่น้องนะคะ นี่นะคะ เป็นเมนูง่ายๆ ค่ะ เป็นอาหารกับแกล้มก็ได้นะคะ กินเล่นก็ดีค่ะพี่น้อง แต่สำหรับเยากินกับข้าวเลยล่ะค่ะพี่น้อง เพราะว่าเป็นเมนูที่เยามักหลายค่ะ มักคือเยาเฮ็ดนะคะพี่น้อง แล้วก็ส่วนผสมให้ปรับเอาตามปริมาณของเจ้าของค่ะพี่น้อง มักเค็มมากเค็มน้อย หรือว่าโครงไก่มากน้อยนะคะ สูตรนี้เมนูนี้พี่น้องสามารถเฮ็ดกินก็ได้ เฮ็ดขายก็ดีนะคะ บ่มีคนซื้อเยาซื้อเองก็ได้ค่ะพี่น้องนะคะ เพราะว่าโครงไก่เยามักหลายค่ะนะคะ หรือจะหมักอย่างนี้แล้วเอาไปย่างหอมๆ ใส่ควันไฟแบบเตาถ่านบ้านเฮานี่สุดยอดค่ะพี่น้องนะคะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจดีๆ เด้อจ้ะพี่น้อง มาค่ะ พายกระติกข้าวใหญ่มากินข้าวนำกันค่ะ โครงไก่ทอดกระเทียมพริกไทยค่ะพี่น้อง อุ้ย มักหลายค่ะพี่น้อง เอาพิซซ่ามาแลกก็บ่ยอมค่ะ มาค่ะ มากินด้วยกันแซ่บๆ จ้า